เธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่สักนิดเลยเหรอ
มีนิดนึง
เคยเจอแฟนน้องสาวฉันไหม
ฮะ
แฟนน้องสาวนายเหรอ
ที่ฉันเคยพูดถึงนักศึกษาป.โทคนนั้นไง
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว เหมือนว่าจะเคยเห็นนะ
ฉันถามหน่อยคนนั้นเป็นไงผีน้อยคลั่งรักเอามากๆเลยนะวางแผนจะไม่กลับบ้านจะอยู่ที่อีเหอ
คือ
ฉันไม่รู้ว่าเขามีเสน่ห์อะไร
คือ พี่
ฉันได้ยินเสียงน้องสาวฉันใช่ไหม นายพวกนายอยู่ด้วยกันเหรอ
เออ
อ๋อ ใช่
อืมพี่อวยพรวันเกิดเสร็จแล้วก็วางได้แล้วค่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าพวกเธอแบบว่า
ไม่มี ไม่มี อย่าคิดเพ้อเจ้อ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเธอก็บอกว่าไม่ใช่ล้อลนอะไร
สรุปคือฉันรู้แล้วว่าพี่จะพูดอะไรพอแล้ววางได้แล้วค่ะ
พวกเธอจะไปกินข้าวกันเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ จะให้ทำตัวเป็นคนไร้หัวใจเหมือนพี่ได้ยังไงกัน อีกอย่าง ทำไมถึงบอกว่า พี่เป็นคนซื้อของขวัญนั้นฉันเป็นคนซื้อของขวัญนั้นเองต่างหาก
เออไปฉลองวันเกิดกับคนแก่ไม่รู้สึกแปลกบ้างเหรอ ยายผีน้อย อย่าลืมรีบกลับมหาลัยด้วยล่ะวางละ
รีบรีบรีบวางสายไปเลย
ฝันดีเพื่อน รีบนอนเลย
อ้า
แฟนงั้นเหรอฮะ <coughs> แฟนอะไรกันน่ะ
ฉันบอกเขาว่า ใกล้จะมีความรักแล้วไม่ใช่มีความรักแล้วนะเขาฟังผิดไปอะ
นักศึกษาปริญญาโท แล้วพี่ยังไปสอบทันไหมเนี่ย ไม่งั้นจะบอกพี่ชายเธอยังไงอะ ไม่อย่างนั้น บอกพี่เธอว่าเลิกกับแฟนนักศึกษาปริญญาโทคนนั้นแล้ว จากนั้นก็มาคบกับพี่ เหมือนแบบนี้ก็ได้
ชะ แบบนี้ไม่ได้แน่ๆ ฉันไปคบกับพี่แล้วตอนไหนอะประหลาด
เธอเล่นไปแบไต๋พี่ชายเธอหมดแล้ว ยังไม่ยอมรับอีกว่ารู้สึกดีกับพี่
พี่ก็รู้แต่แรกแล้ว ใช่ไหม
รู้อะไรอะ อะ พอแล้วไม่ล้อเธอเล่นแล้ว พี่มีเรื่องจริงจังจะถามเนี่ย
เออพูดสิคะ
เธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่สักนิดเลยเหรอ หึ
มีนิดนึง
ได้
ฮะ ปฏิกิริยาแค่นี้เหรอ
หืม
เออ พี่ไม่รู้สึกแปลกเหรอ ทำไมฉันรู้สึกดีกับพี่ แต่กลับไม่ตอบตกลง ยังให้พี่คอยตามจีบฉันน่ะ
ก็เธอบอกว่ามีนิดนึงไง น่าจะยังไม่ถึงขั้นที่จะคบกันได้
งั้นถ้าฉันไม่ตอบตกลงพี่ไปเรื่อยๆล่ะ
งั้นในแต่ละวันเธอก็ต้องรอพี่ไปตามจีบเธอ ยังไงซะ คาดว่าชาตินี้เธอคงได้มีความรักแค่ครั้งนี้แล้ว ดังนั้นที่สาวน้อยคนอื่นมี จื้อๆของเราก็ต้องมี
在这颗星球，我的心跳因你炙热，更因你永久。